โอเคครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่ช่วง Easy Cooking นะ ใครก็สามารถทำอาหารได้นะ วันนี้จะมาทำไข่เจียวทรงเครื่องนะ ก็นี่ฮะ ตอนนี้ก็เจียวน้ำมันหมูก่อน แล้วก็มีครับ มีไข่ครับ มีมะเขือยาวฮะ มีแหนม ผงนัว พริกแห้ง น้ำปลา น้ำเปล่า แล้วก็ซอสนะครับผม ก็โอเคฮะ ก็มาทำการเตรียมเลยฮะ ตอกไข่ใส่ไปเลย ไข่ลงนิดนึง โอเค เอาออก โอเค โอเค เปิดไข่เข้าไปนิดนึง เข้าไปแล้วออกยากนะ เปลือกไข่ โอเค ไข่ออกแล้ว ไปก็เป็นแหนมฮะ แหนมกับพริก บีเข้าไปเลยฮะ บี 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 บีใส่ไปเลย ใส่เลยฮะ ระหว่างที่น้ำมันหมูกำลังเดือดนะ เป็นมันเปลวนะ มันหมูธรรมชาตินะ โอเค โอเค ต่อไป ใส่พริกแห้งฮะ สัก 2 เม็ด ขยี้ฮะ ใส่เข้าไปให้ได้ความเผ็ดร้อนนะ พริกแห้งมันจะได้ความเผ็ดแบบออกร้อนๆนะ ร้อนวูบวาบเลย บี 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 ฉีกให้แตกนะ ฉีกให้แตกก็ใส่เข้าไป โอเค โอ้ แสบมือ ต่อไปฮะ ผงนัว ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะ ต่อไปฮะ น้ำปลา ใส่นิดเดียวนะ ใส่ให้พอได้กลิ่น ได้รสชาติเค็มนิดๆ ต่อไปครับ นี่ ซอสภูเขาทอง ได้ความกลมกล่อมละมุนฮะ กากหมูเริ่มจะสุกแล้ว โอเค ต่อไปครับ น้ำเปล่าฮะ เพื่อให้ตีเป็นฟองได้นะ โอเค ใส่เข้าไปนิดนึง ทำการตีฮะ ตีจนขึ้นฟองฮะ แล้วไข่จะฟูครับ ระหว่างรอฮะก็ นำ นี่เลย มะเขือยาวฮะ เอาลงไปเจียวให้เหลืองก่อนครับ ใส่เข้าไปฮะ ระหว่างรอมะเขือยาวเหลืองนะ ตีไข่ต่อ ตีจนขึ้นฟองฮะ โอเคมะเขือเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้ก็ทำการ ตักออกมาฮะ ใส่ไข่ไปเลย ตักมาใส่ไข่ฮะ ใส่ไข่ไป ปึ๊บ เหลืองแล้วใส่ไข่ โอเค อันนี้ก็ทำการแยกน้ำมันนะน้ำมันเยอะไปฮะ ตักน้ำมันออก ระวังน้ำมันกระเด็นนะน้ำมันร้อน ถ้าน้ำมันไม่พอจะค่อยเติมเพิ่มเอาฮะ ไปก็ละเลงไข่ลงไปเลยฮะ ตัวแก๊สไฟฟ้านี่มัน ควบคุมความร้อนยากนะ ไข่มันจะ ความร้อนมันจะอยู่ตรงกลางนะ ทำให้ไข่สุกยากหน่อย ค่อยกระจายความร้อนไปฮะ ใส่น้ำมันเพิ่มอีกหน่อยนึง กระจายรอบข้างฮะ โอเค โยนไม่ได้เนี่ยเป็นกระทะไฟฟ้าเป็นกระทะแก๊สนี่ โยนไข่ร่อนได้แล้ว ร่อนไข่ ตักน้ำไม่ได้ ต้องทัพพี ทัพพีกระจายไข่ โอเคเจียวจนกรอบ เหลืองอะ อันนี้ก็สุกเริ่มเหลืองสุกแล้วนะก็ชิมฮะ เหลือง โอเค หวาน หวานมะเขือม่วง เผ็ดร้อนพริกแห้ง เปรี้ยว แหนมฮะแล้วก็ออกเค็มละมุนซอส อร่อยฮะ ลองทำดูได้ครับ ทุกคน